ณัฎฐ์ เทพหัสดินเล่าความน่ารักบังเอิญเจอสายฟ้าพายุในหมู่บ้าน บอกเลยว่าคะแนนความฮอตของสายฟ้าพายุลูกชายฝาแฝดของชมพู่อารยา นับวันมีแต่เพิ่มมากขึ้น มีแต่แฟนๆอยากเจอตัวจริงและไม่ใช่แค่แฟนๆแต่ดาราอย่างณัฎฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา ก็เป็น FC ของสายฟ้าพายุด้วย โดยโมเมนต์ล่าสุดเมื่อณัฎฐ์ เทพหัสดินได้พาลูกสาวตัวน้อย น้องเนล่าไปเดินเล่นในหมู่บ้าน แล้วบังเอิญได้เจอกับสายฟ้าพายุ งานนี้พ่อลูกก็เลยได้ถ่ายรูปกับเด็กๆ แถมยังเล่าโมเมนต์น่ารักของสายฟ้าพายุให้ฟังด้วยว่า พาลูกหมูขี่สกูตเตอร์แล้วไปเจอรุ่นใหญ่ประจำหมู่บ้าน พี่สายฟ้ากับพี่พายุ @nela_divaหัสดิน เป็น FC ตั้งแต่อยู่ในท้องมีแล้ว ดีเลยขอถ่ายรูปกับพี่ๆเขาหน่อย พี่สายสุภาพนุ่มนวล ส่วนพี่ยุอัธยาศัยดีมาก ยอมรับในความโพสต์ของพี่ยุเลยครับ อ้วงปะทะอ้วง น่ารัก ดีแต่ใจดีมาก ดีก็เป็น FC ด้วย งานนี้มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่ถึงความน่ารักของเด็กๆ โดยเฉพาะการโพสท่าของน้องพายุที่เด่นกว่าใครอีกแล้ว ขอขอบคุณภาพ IG @nat_divaหัสดิน IG @chom is material girl ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ